โกโก้หนึบบางคนบอกว่ามันขมไปนะป้า ดังนั้นวันนี้เราจะมาเพิ่มรสชาติความเปรี้ยว ความหวาน ความสดชื่นให้กับโกโก้หนึบกันนะคะ ด้วยเมนูโกโก้หนึบห่อสตรอเบอรี่ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ นำสตรอเบอรี่ไปล้างให้สะอาด ลูกไหนช้ำอย่าเอามาใช้นะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำซึมออกมาทำให้โกโก้หนึบของเราละลาย ตรงขั้วเราจะไม่ตัดค่ะ เราใช้วิธีดึงเอา เพราะว่าถ้าเราตัดนะคะ น้ำจากสตรอเบอรี่มันจะออกมาเยอะ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเรานำโกโก้หนึบไปห่อ น้ำจากสตรอเบอรี่มันจะไปทำให้โกโก้หนึบละลายค่ะ การทำแบบนี้เก็บไว้นานๆหลายๆวันมันก็ยังจะมีน้ำจากตัวสตรอเบอรี่ไหลซึมออกมาอยู่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าวิธีการตัดอะนะ นำกระดาษทิชชู่มาซับที่ผิวของสตรอเบอรี่ให้แห้งก่อนใช้งานค่ะ ตอนนี้พักในส่วนของสตรอเบอรี่ไว้ก่อน มาเตรียมตัวโกโก้หนึบกันนะคะ ใช้ผงโกโก้ ห้าสิบ กรัม หรือ สิบ ช้อนโต๊ะ ใช้แบบที่ไม่มีน้ำตาลผสมอยู่ ไมโลโอวัลตินไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งกวนนานเกินไปมันจะแห้งแข็งเลยนะคะ นมข้นหวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือ หก ช้อนโต๊ะ เทลงไปเลยค่ะ ในการตวงใช้ช้อนกลางในการตวงได้เลยนะคะ ช้อนกลางในความหมายของป้าคือ ช้อนสั้นสีเงินที่ไว้ตักกับข้าวในครัวนะคะ เมนูนี้มันไม่ได้ต้องการความเป๊ะมากอะนะคะ จากนั้นค่ะนำขึ้นตั้งไฟเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนๆตลอดเวลาจนกระทั่งเข้ากัน ไม่เปิดแก๊สได้ไหมป้า คนๆให้เข้ากันเฉยๆเลยไม่ได้หรอ จริงๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าการนำขึ้นตั้งไฟนะคะ นมข้นหวานกับผงโกโก้เขาจะเข้ากันง่ายขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้อาหารอะไรที่สามารถผ่านความร้อนได้ ป้าก็อยากให้ผ่านความร้อนก่อนที่จะนำไปกินน่ะนะจ๊ะ นี่ค่ะ หลังจากให้ความร้อนคนๆๆกวนๆๆไปสักครู่นะคะ เขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเข้ากันแบบนี้แล้วค่ะ ใช้ได้แล้วปิดเตาเลยนะ อย่ากวนนานไปค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้แล้วมันจะยิ่งขม นำโกโก้หนึบที่กวนได้ค่ะ ตักวางลงบนถุงแกงหรือแรปพลาสติก อาจจะโรยผงโกโก้เพิ่มลงไปบนถุงแกงก่อนที่จะวางโกโก้หนึบได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าวางแล้วมันติดถุงนะป้า จริงๆมันไม่ควรติดนะ ถ้าเกิดว่าเรากวนได้ที่ อ่ะ แต่ป้าก็โรยผงโกโก้ลงไปเพื่อความสบายใจค่ะ นำโกโก้หนึบวางลงไปเลย แล้วก็สามารถโรยผงโกโก้เพิ่มด้านบนได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ติดถุงด้านบน แล้วก็พับถุงห่อโกโก้หนึบให้เรียบร้อย ถ้าใครทำแล้วโกโก้หนึบเหลวไป เพิ่มเวลากวนได้หรือว่าเพิ่มผงโกโก้ลงไปได้ค่ะ แต่ว่าผงโกโก้ยิ่งเยอะโกโก้หนึบก็จะยิ่งขมนะคะ กดกดแผ่แผ่ให้บางลงค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เย็นตัวง่ายขึ้น จากนั้นนำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง หลังแช่เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นำออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ เราสามารถโรยผงโกโก้เพิ่มได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันติดมือ ในการตัดจะตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่ไหนดูขนาดสตรอเบอรี่ของเราได้เลยค่ะ สำหรับป้าป้าจะตัดแบ่งเป็นทั้งหมด สิบหก ชิ้นก่อนนะคะ มาดูการห่อกันค่ะ ห่อแบบแรกห่อแบบบางๆก่อนนะคะ หมายถึงว่าเราจะใช้โกโก้หนึบบางๆค่ะ นำโกโก้หนึบมาหนึ่งชิ้นแผ่ออก ถ้าใครใช้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ก็ต้องเพิ่มปริมาณของโกโก้หนึบเอาเองนะคะ แผ่เสร็จแล้วนำสตรอเบอรี่ที่เตรียมไว้ค่ะมาวางลงไป ทำการห่อให้มิดค่ะ ห่อแบบบางสำหรับป้า ป้าชอบรสชาตินะคะ เพราะว่าโกโก้หนึบจะไม่ขมจนเกินไป จะได้รสชาติเปรี้ยวหวานจากสตรอเบอรี่เต็มๆเลยค่ะ แต่เนื่องจากปริมาณโกโก้หนึบน้อยค่ะ มันทำให้เมื่อห่อออกมาแล้วเนี่ย ทรงของโกโก้หนึบจะเป็นทรงรูปร่างของสตรอเบอรี่เลยจะไม่กลม ดังนั้นใครอยากให้ปั้นแล้วออกมากลมๆนะคะ ก็ต้องเพิ่มปริมาณของโกโก้หนึบเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นการปั้นแบบหนา นั่นก็คือ ป้าจะใช้โกโก้หนึบสองชิ้น เอามารวมกันค่ะ แผ่โกโก้หนึบออก วางสตรอเบอรี่ลงไป แล้วก็ห่อ ห่อให้มิดเลยนะจ๊ะ คลึงให้กลม เพียงเท่านี้เราก็จะได้โกโก้หนึบห่อสตรอเบอรี่ที่เป็นลูกกลมๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วนำไปคลุกกับผงโกโก้ให้ทั่วค่ะ คลุกมากขมมาก คลุกน้อย ก็ขมอยู่ดีค่ะ แต่ขมน้อยกว่า ไม่คลุกเลยได้ไหมป้า จริงๆไม่คลุกเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเก็บไว้นานๆนะคะ แล้วนำโกโก้หนึบแต่ละลูกที่ไม่ได้คลุกผงโกโก้มาวางใกล้กัน มันอาจจะหนึบหนับเหนอะหนะติดกันได้ค่ะ แบบเนี้ย แบบเนี้ย หนูเข้าใจใช่ไหมลูก แต่เอาจริงๆไม่คลุกผงโกโก้น่ะอร่อยที่สุด เพราะว่ามันขมน้อยที่สุดค่ะ ทำแล้วเก็บได้นานไหมป้า เอาจริงๆปัญหานี้ตอบยาก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสตรอเบอรี่ด้านในด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เก็บในตู้เย็นมา ป้าเก็บมาแล้ว สาม วันค่ะ สตรอเบอรี่ยังไม่เสียยังไม่เน่ายังกินได้ยังโอเคอยู่ แต่ผงโกโก้ที่เคลือบไว้นะคะ มันก็อาจจะมีละลายไปบ้าง เก็บนอกตู้เย็นได้ไหมป้า จริงๆก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าเก็บในตู้เย็นดีกว่า เนื่องจากว่าสตรอเบอรี่เป็นผลไม้สดนะคะ วางไว้นอกตู้เย็นเขาก็จะเสียง่ายค่ะ ระยะเวลาที่จะเก็บได้มันก็จะสั้นลง ถ้าสตรอเบอรี่ลูกไหนนะคะ เขาเริ่มช้ำ เริ่มมีน้ำซึมออกมาเนี่ย ดูได้เลยค่ะ อย่างเช่นในรูปตอนนี้ เขาจะทำให้ตัวโกโก้หนึบละลายด้วยนะคะ ดูแล้วไม่น่ากิน ดังนั้นกินให้เร็วที่สุดก็จะดีที่สุดเนาะ ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบในกรณีที่ใช้โกโก้หนึบแบบบางก่อนนะคะ นมข้นหวาน หก บาท ป้าซื้อแบบถุงมาใช้นะ ผงโกโก้ สิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ผงโกโก้ที่ใช้คลุกแล้วก็ที่ใช้โรยบนถุงตอนที่จะห่อไปแช่ตู้เย็นนะคะ ป้าตีรวมกันไปว่าสัก สอง บาท สตรอเบอรี่ตัวที่ป้าซื้อมาวันนี้ตกลูกละ สามบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ใช้ทั้งหมด สิบหก ลูกก็ ห้าสิบหก บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตรค่ะ ในกรณีใช้โกโก้หนึบห่อแบบบางนะคะ เจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ ห่อแบบบางทำได้ทั้งหมด สิบหก ลูก ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อลูกจะอยู่ที่ สี่บาทหกสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ ถ้าห่อโกโก้หนึบแบบหนานะคะ หนึ่งสูตรจะทำได้ทั้งหมด แปด ลูก ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบ หนึ่ง สูตรจะอยู่ที่ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ ทำได้ แปด ลูกก็นำต้นทุนวัตถุดิบนะคะ มาหารด้วย แปด จะได้เป็นว่าต้นทุนวัตถุดิบสำหรับการห่อด้วยโกโก้หนึบแบบหนาจะอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบสี่สตางค์ต่อลูกค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับขนาดของสตรอเบอรี่ที่นำมาใช้งานด้วยนะคะ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันต้นทุนแตกต่างกันแน่นอนค่ะ ทั้งต้นทุนในส่วนของตัวสตรอเบอรี่เอง และต้นทุนในส่วนของตัวโกโก้หนึบที่ต้องเอามาห่อนะคะ เพราะว่ายิ่งลูกใหญ่ยิ่งใช้โกโก้หนึบเยอะ ต้นทุนที่คิดให้คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะคะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆ อยากทำขายขายกี่บาทดีป้า เท่าที่ป้าเห็นแถวบ้านป้านะคะ เขาจะขายเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งสามลูกห้าลูกอะไรก็ว่าไป ตัวโกโก้หนึบเขาจะเอาวางบนเอ่อถ้วยจีบอันเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่กล่อง อย่างสามลูกนะคะ ที่ป้าเคยเจอจะมีราคาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า บาทค่ะ ต่อสามลูก ขึ้นอยู่กับขนาดของสตรอเบอรี่ที่ใช้ ถ้าเป็นแบบ ห้า ลูกนะคะ เท่าที่ป้าเคยเจอเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าร้านไหนเขาใช้สตรอเบอรี่แบบไซส์จัมโบ้ราคามันก็บวกบวกบวกเพิ่มขึ้นไปอะนะ ดังนั้นตรงนี้ตอบค่อนข้างยากค่ะ ต้องดูขนาดของสตรอเบอรี่ ดูราคาต้นทุนวัตถุดิบของตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วค่อยตั้งเป็นราคาขายได้เลยจ้า สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครอยากทำเยอะๆ คูณสูตรเองได้เลยนะคะ อย่างเช่นว่าป้าบอกว่าถ้าห่อแบบหนา หนึ่งสูตรทำได้ แปด ลูก หนูอยากทำสัก สิบหก ลูก หนูก็ต้องเอาวัตถุดิบทุกอย่างคูณด้วย สอง ค่ะ ก็จะได้เป็นวัตถุดิบสำหรับ สิบหก ลูกแบบนี้นะคะ หนูอยากทำ แปดสิบ ลูก หนูก็เอาวัตถุดิบทุกอย่างคูณด้วย สิบ ค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบ ลูก ย้ำอีกร้อยรอบนะคะ ขึ้นกับขนาดของสตรอเบอรี่เราด้วยนะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ลืมพูดไป ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วนะคะ เอาโกโก้หนึบไปแช่ตู้เย็น พอเอาออกมามันแข็งโป๊กเลยป้า มันแบบว่าปั้นไม่ได้เลย คือมันเย็นมันจะแข็งตัวค่ะ หนูเอาออกมาตั้งไว้นะคะ จนกระทั่งมันหายเย็นนะคะ มันจะนิ่มลงแล้วมันจะปั้นง่ายขึ้น รสชาติต้องบอกเลยนะคะ โกโก้หนึบเปล่าๆขมไหม ถ้าคนชอบกินโกโก้ก็อาจจะบอกว่าก็โอเคนะได้อยู่ แต่ถ้าเป็นเด็กๆ หรือคนที่ไม่ชอบกินโกโก้ขมๆ อาจจะรู้สึกว่าขมไปนะจ๊ะ อันนี้ต้องเตือนกันไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าไม่อยากคลุกกับผงโกโก้เนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นผงอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นเท่าที่ป้าเคยทำก็จะมีแบบผงมันม่วง ผงชาเขียว นมผงได้ไหมป้า ลองแล้วมันก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเคลือบออกมาแล้วมันเคลือบได้ไม่หนา อีกอย่างหนึ่งมันดูแล้วไม่ค่อยสวยด้วยนะจ๊ะ บอกไว้เป็นข้อมูลเฉยๆนะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย